ปริศนาฟันคุดต้องผ่าไหม คนงงกันมาก แล้วต้องทำอะไรกับมัน อะไรคือฟันคุด มีภาวะแทรกซ้อนไหม ผ่าแล้วเป็นยังไง ไม่ผ่าแล้วเป็นยังไง อายุ 80 แล้ว หมอบอกมีฟันคุด ยังไม่เคยผ่า เป็นปริศนามาก ต้องทำยังไง วันนี้เรามาชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมหมอไอซ์นะครับ ก็วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้แบบชิลๆ สบายๆ เกี่ยวกับเรื่องฟันคุดว่าแท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วเราต้องทำอะไรกับมัน หลายคนก็งงว่าฟันคุดคืออะไร แล้วมันต้องผ่าแล้วมันต้องถอน หลายๆคนก็ไม่เข้าใจเลยนะครับว่าผ่ากับถอนมันต่างกันยังไง ข้อที่ 1 หัวข้อแรกเลย ฟันคุดคืออะไร ฟันคุดนะครับ มันก็คือซี่สุดท้าย หมอฟันนะจะเรียกว่าซี่8นะไม่ต้องมาสนใจนะครับ มันคือฟันกรามซี่สุดท้ายที่อยู่ข้างในสุด แล้วมันก็ขึ้นไม่ได้ พอมันขึ้นไม่ได้ มันก็เลยเรียกว่าฟันคุด ภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ impacted tooth นะครับ ช่างหัวมัน มันเป็นภาษาหมอ ภาษาคนก็คือฟันคุด แล้วเดี๋ยวยังมีฟันฝังอีก เดี๋ยวเอาฟันฝังเอาไว้ก่อนนะครับ ฟันคุดเนี่ยจำเป็นต้องผ่าไหม ที่จริงแล้วต้องพูดอย่างนี้ครับ ในประชากรของคนเอเชียเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขากรรไกรเนาะ ตรงเนี้ยนะครับ ขากรรไกร บนกับล่างเนี่ยมันไม่ใหญ่พอที่ฟันมันจะขึ้นได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหรือบางทีฟันมันก็ขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันขึ้นมาแบบนี้ มุมมันเป็นอย่างนี้ นะครับพอขากรรไกรมันไม่ใหญ่พอต่อให้มันขึ้นได้มันจะขึ้นแบบเบียดเบียดล้มๆชี้ออกไปข้างนู้นชี้ออกไปข้างนี้ทำให้เกิดการที่ว่าเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันก็จะกัดกับพุงแก้มนะครับฟันคุดนี่ก็ช่วงขึ้นช่วงประมาณอายุ 20 กว่านะทีนี้บางคนก็งงว่าอ้าวทำไมบางคนมีฟันคุดบางคนไม่มีฟันคุดคือฟันซี่8เนี่ยครับฟันคุดมันจะไม่ได้มีทุกคนบางคนต้องเรียกว่าถ้าเป็นคนเอเชียเรานะถ้าไม่มีเนี่ยถือว่าโชคดีมากก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปผ่าก็คือ missing อ่ะ missing ก็คือไม่มีตั้งแต่กำเนิดนะครับอันนี้ก็คือชิลไปแต่บางคนที่ขากรรไกรใหญ่มากพอแล้วดวงดีที่ว่าฟันมันขึ้นได้เนี่ย ฟันมันก็เลยไม่คุดพอมันไม่คุดมันขึ้นได้มันก็ไม่ต้องผ่า ถ้าสมมติรักษาความสะอาดได้มันก็คืออยู่ได้อาจจะผุบ้างนิดหน่อยก็อุดได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าฟันคุดที่ขึ้นได้ก็ไม่เรียกว่าฟันคุดนะไม่ต้องงงนะครับไม่ต้องจำไม่เรียกว่าฟันคุดและถ้าเกิดจะต้องเอาออกก็คือถอนออกได้นะไม่ต้องผ่าผ่ากับถอนมันต่างกันยังไงอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เอ็กซเรย์กัน ให้เข้าใจเลยว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ย ฟันนอนมาอย่างเงี้ยเขาเรียกภาษาหมอเขาเรียกนอนมาอย่างเงี้ยนะครับ นี้ก็คือยากมาก อย่างนี้ถอนไม่ได้ต้องผ่าออกต้องแบ่งครึ่งแล้วก็งัดออกทีละซี่เพราะว่ามันอยู่ใต้กระดูกขากรรไกรหลายคนไม่รู้นะครับว่าฟันเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ในเหงือกใช่ไหมแต่ใต้เหงือกเราเนี่ยเหงือกตรงเนี้ยนะครับ มันคือกระดูกขากรรไกรชิ้นนี้ เป็นชิ้นเดียวกัน นะครับซึ่งฟันคุดเนี่ยมันก็อยู่ใต้กระดูกเนี่ยแหละถ้ามันอยู่ใต้กระดูกอีกก็ยิ่งยากเข้าไปอีกเวลาจะผ่าออกก็ต้องมีการกรีดเหงือกออกพูดเลยยิ่งกลัว <laughs> กรีดเหงือกนะครับแล้วก็ค่อยๆกอกระดูกออก แบ่งฟันคุดเป็นครึ่งหนึ่งแล้วแต่หมอเขาทำแล้วก็งัดออกปริศนาฟันคุดก็มีหลายอย่างต้องถอนไหมต้องผ่าไหมนะครับพูดอย่างนี้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าช่วงอายุเราอยู่ในช่วงไหนต้องผ่าไหมต้องถอนไหมจริงๆมันไม่มีคำว่าต้องหรือไม่ต้องนะครับมันควรจะหรือไม่ควรจะว่าง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าเราอายุประมาณ 14-18 แล้วเราจะเริ่มจัดฟัน 20 ต้นๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเอ็กซเรย์มาแล้วเจออย่างนี้ก็บอกเลยครับว่าควรจะผ่าออกเพราะว่ามันไม่ขึ้นแน่นอนแล้วเวลากินข้าวเนี่ยเศษอาหารมันจะไปติดตรงนี้ครับ เศษอาหารไปติดตรงนี้ซึ่งมันก็จะทำให้มีกลิ่นเหม็นฟันผุนะครับและอีกอย่างเนี่ยมันจะดันฟันให้ล้มด้วยมันก็พยายามจะขึ้นมีแรงมาจากข้างหลังนะครับจัดฟันไปก็จัดเสร็จแล้วถ้ายังไม่ผ่าออกนี่ก็อาจจะดันแล้วก็เกิดล้มได้แต่จะใช้เวลานานมากซึ่งก็บอกเลยว่าจัดฟันกับผมเนี่ยควรจะผ่าแล้วผมก็บังคับให้ผ่าเลยว่าไม่ถึงขนาดจะต้องผ่าก่อนติดเครื่องมือแต่ถ้าเกิดทำได้ก็ดีเพราะฉะนั้นเครื่องมือจัดฟันกว่าจะได้ติดเนี่ยก็นานพอสมควรแล้วมีกรณีไหนบ้างไหมที่เราไม่ต้องผ่าเลยยกตัวอย่างครับสมมุติว่าคนไข้มาอายุประมาณ70กว่าแต่อันนี้ไม่ใช่ว่าเราอายุ70กว่าแล้วไม่ต้องผ่าฟันคุดนะไม่ใช่นะครับคือคนอายุ70กว่าเนี่ยกระดูกมันแข็งเวลาผ่าเนี่ยมันยากแล้วผ่าแล้วมันเจ็บตัวเยอะนี่ก็พูดกันตรงๆนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราอายุ70กว่าแล้วไม่ต้องผ่าแต่ถ้าเคสที่ไม่ต้องผ่าเนี่ยเป็นยังไงก็คือมันอยู่ลึกมากเลยครับมันอยู่แบบตรงเนี้ยแล้วมันก็แบบไม่มีแนวทีท่าว่าจะขึ้น70กว่าแล้วมันยังอยู่ใต้กระดูกอย่างนั้นทันตแพทย์เขาก็อาจจะประเมินแล้วเขาก็เห็นแล้วก็ว่ามันอยู่มาตั้ง70กว่าปีแล้วก็ปล่อยมันไปมันก็คงไม่ขึ้นแล้วล่ะบางทีมันก็นอนอยู่อย่างนั้นนะครับกรณีนี้ก็คือหนึ่งในกรณีที่ไม่ต้องผ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมาเจอฟันคุดในวัยกลางคนวัยกลางคนประมาณ 25 ถึง 35 อะไรอย่างเงี้ยบางทีจัดฟันมาแล้วอาจจะตอนเด็กๆหมอคิดว่ายังเด็กไปนะครับรากมันยังไม่โตเลยก็ยังไม่ต้องไปรีบผ่าเขาอยู่ลึกแล้วพอโตมาปุ๊บนะครับเกินเป็นวัยกลางคนไปเรียนจบมหาลัยทำงานแล้วเนี่ย25 ถึง 35แล้วลืมหรือว่าไม่ค่อยได้มาหาหมอฟันแล้วก็ไม่ได้เอ็กซเรย์ฟิล์มใหญ่แบบนี้ก็เลยลืมไปว่าเอ้ยเรามีฟันคุดวันหนึ่งมันก็ปวดนะครับปวดขึ้นมาปวดแบบปวดฟันคุดนี่คือปวดหัวเลยอะปวดแบบไม่อยากคุยกับใครเลยอ้าปากไม่ได้เลยนะอ้าปากได้แบบแค่เนี้ย เอาหลอดใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็เลยมารู้ตัวว่าอ้าวฉันมีฟันคุดนี่หว่าเราต้องทำยังไงคือถ้าปวดหนักอยู่มากเลยเนี่ยนะครับห้ามรอต้องรีบไปพบทันตแพทย์อาจจะมีการตรวจก่อนกินยาก่อนจะได้ผ่าวันนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าปวดหนักมากๆแล้วอักเสบติดเชื้อเนี่ยเราจะไม่ได้ผ่าวันนั้นเพราะว่ายาชาจะไม่ชานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทันตแพทย์ด้วยว่าเขาจะผ่าวันนั้นไหมแต่ว่าส่วนตัวถามว่าแนะนำไหม นะครับแนะนำไหมว่าให้รอถึงขนาดปวดแล้วต้องไปผ่าฟันคุดไม่แนะนำเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องในทันตกรรมรอให้ปวดก่อนรอให้เจ็บก่อนแล้วค่อยเอาออกโอ้หายปวดแล้วหายเจ็บแล้วเลิกบางคนก็ปวดอย่างเงี้ยปวดบ้างไม่ปวดบ้างวนไปวนมา10รอบจนติดเชื้อจนอะไรไม่รู้อะเอาแค่ว่าฉันไม่ปวดพอละไม่ต้องผ่าออกนะครับอันนี้คือไม่ work อย่างรุนแรงเลยข้อดีข้อเสียของการผ่าฟันคุดนะครับข้อดีเลยแน่นอนสมมติไม่พูดถึงเรื่องจัดฟันเลยนะครับไม่พูดเรื่องจัดฟันเลยแล้วเรามาพูดถึงเรื่องฟันคุดกันเนี่ยเมื่อเราไม่ต้องจัดฟันแล้วเราต้องผ่าออกไหมคำตอบก็คือว่าถ้ามันขึ้นได้และคนไข้รักษาความสะอาดได้ไม่ผุไม่เป็นโรคลำหน้าตรงนั้นนะฮะเหงือกไม่ล้นไม่แดงไม่บวมไม่เคี้ยวโดนกระพุ้งแก้ม ก็ไม่ต้องผ่า ถ้าผุก็อุดไปทีนี้ฟันคุดที่มันขึ้นได้บางทีมันไม่มีคู่สบแล้วมันก็ผุมันก็ยื่นลงมาเรื่อยๆแบบที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ทำไมเพราะว่าเคี้ยวปุ๊บนะครับโดนกระพุ้งแก้มคนไข้ก็ไม่รู้ว่าก็คิดว่าทุกคนก็ต้องเคี้ยวแล้วโดนกระพุ้งแก้มอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะเวลาคนเราเคี้ยวเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะโดนกระพุ้งแก้มนะคือมันอยู่ตรงเนี้ย นะคือโมเดลมันไม่มีแก้มเนาะเวลามันเคี้ยวเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาฟันคุดมันไม่มีคู่สบเนี่ยเขาเรียกว่าฟันไม่มีคู่สบเคี้ยวปุ๊บอย่างเงี้ยครับ มันก็ยื่นลงมาเรื่อยๆใช่ไหมพอมันยื่นลงมาเรื่อยๆมันเคี้ยวโดนกระพุ้งแก้มมันก็เจ็บนะครับแล้วมันก็ถูไปถูมาคนหนีไม่อยากผ่าฟันคุดกลัวเป็น20ปีเคี้ยวกระพุ้งแก้มตัวเองจนเป็นมะเร็งในช่องปากก็มีนะครับเพราะฉะนั้นทันตกรรมเราเนี่ยเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะไม่ใช่ว่าโอ้โหรอให้เป็นก่อนแล้วก็ไปทำเพราะว่ามันจะงานเข้าเจ็บตัวหนักมากเสียเงินเยอะมากข้อต่อไปเลยปริศนาที่ว่าโอ้โหผ่าฟันคุดแล้วเนี่ยมันต้องหน้าบวมฉึ่งเลยหรือเปล่านะครับคือต้องบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฟันคุดเนี่ยมันที่หน้าบวมเนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากกอกระดูกหมอฟันเขากอกระดูกลงเยอะมันก็เลยบวมทีนี้เราเกิดการเปรียบเทียบกันครับเกิดขึ้นบ่อยมากคือคนไข้เนี่ยไม่เข้าใจว่าอ้าวฉันจะไปผ่าฟันคุดแล้วฉันเห็นเพื่อนฉันเนี่ยไปผ่ามาโอ้โหหน้าบวมอย่างนี้เลยแล้วก็กินข้าวไม่ได้มา2อาทิตย์นะครับแล้วก็โอ้โหแล้วชีวิตมันจะเป็นยังไงกลัวมากแล้วก็ไปผ่าแล้วก็อะไรก็ไม่รู้มีเสียงยีดยีดยีดปิดตาด้วยน้ำเต็มปากอะไรเครื่องมือเต็มปากโอ้โหอึดอัดไม่อยากไปผ่าผ่าแล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องผ่ายอมไปตายดีกว่ากลัวจัดเลยนะครับจริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ครับว่าไม่ใช่ว่าทุกเคสจะเป็นอย่างนั้นนะ บางเคสอาจจะแค่ตัดออกงัดขึ้นแล้วก็ออกเลยก็ได้นะครับเพราะเคสแต่ละเคสเนี่ยมัน variation เยอะคือมันมีความหลากหลายเยอะมันไม่ได้หมายความว่าเราผ่าแล้วเราปวดเพื่อนเราจะต้องเป็นอย่างเราบางทีอาจจะแค่ถอนออกธรรมดาก็ได้นะครับอันนี้มันก็เป็นแบบเป็น myth เนาะ myth ก็คือเป็นปริศนาคาใจคนไข้ว่า แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเลยไหมนะครับแต่วันนี้มาบอกสิ่งที่แน่นอนเลยว่า ถ้าไปผ่าฟันคุดแล้วอาจจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้เรียกว่าภาวะแทรกซ้อน surgical complication ก็คือภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดนะครับ อาจจะไม่ต้องจำภาษาอังกฤษแล้วกัน ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยส่วนใหญ่หมอฟันเขาจะแจ้งก่อนผ่า อันนี้ผมว่ามาแจ้งให้เพื่อนๆทราบเลยนะครับว่าแย่ที่สุดที่เกิดขึ้นได้ก็คือปากชา เพราะว่าฟันคุดเนี่ยนี่พูดแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้คือแย่ที่สุดไม่ได้เกิดขึ้นทุกเคส ฟันคุดมันอยู่ใกล้เส้นประสาทเส้นใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับ นะเส้นประสาทชื่ออะไรไม่ต้องสนใจ เพียงแค่ว่าถ้าการผ่าฟันคุดแล้วรากฟันเนี่ยมันไปโดนเส้นประสาทแล้วมันสะกิดนิดนึงอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีอาการชาเกิดขึ้นประมาณเดือน2เดือนแล้วค่อยๆหายไป บางคนถ้าเส้นประสาทโดนทำร้ายเยอะๆ โดยที่หมอฟันเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ บางทีมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเราจะต้องเอาฟันซี่นี้ออก ก็อาจจะเกิดแบบชาขึ้นมาเป็นจุดตรงนี้ หรือตรงเนี้ยแล้วแต่ข้างไหน อาจจะชาทั้งชีวิต อาจจะ6เดือน 12 เดือนยังไม่มีใครรู้ครับอันนี้คือแย่ที่สุด2นะครับภาวะแทรกซ้อนที่รองลงมาก็คือบวมปวดนะแน่นอนอย่างตัวผมเองเนี่ยคุณพ่อผ่าให้ข้างขวาพอผ่าเสร็จปุ๊บกินข้าวไม่ได้ไป2สัปดาห์ตื่นขึ้นมา <laughs> ไข้ขึ้นนะเพราะว่ายากมากตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ20กว่าก็เลยเข้าใจคนไข้เนาะเพราะว่าตอนเรายังเป็นนักศึกษาอยู่เราก็เป็นคนไข้เหมือนกันก็เข้าใจว่าคนไข้ก็ไม่อยากมีประสบการณ์นั้นแต่ว่าทำไมหมอฟันถึงบอกว่าต้องผ่าควรผ่าเพราะหมอฟันเขารู้ว่าถ้าไม่ผ่าเนี่ยเจ็บกับปวดอันเนี้ยมันผลลัพธ์มันแย่กว่าถ้าไม่ผ่านะมันเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับสมมุติว่าฟันคุดเราเนี่ยมันคือซี่นี้ใช่ไหมรู้จักแบบลดแลกแจกแถมไหมผ่า1แถม2โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วคนอาจจะบอกโอ้โหชอบแถมคือมันไม่ได้แถมแบบผ่าฟรีหรือถอนฟรีนะครับแต่ว่าอันนี้คือความบรรลัยมันจะเกิดขึ้นจริงๆพอเวลาฟันคุดมันขึ้นไม่ได้นะมันเป็นอย่างนี้เราเห็นแนวมันนะแล้วเวลาเราเคี้ยวข้าวเนี่ยนะครับเศษอาหารมันเข้าไปอุดตรงนี้ แล้วมันเป็นไงมันเอาไม่ออกครับคนไข้ก็ไม่รู้จะทำความสะอาดตรงนี้ยังไงนะไอ้ฟันซี่เนี้ยซี่8ซี่7เนี่ยฟันที่อยู่ข้างๆฟันคุดเนี่ยที่เราอยากเก็บเอาไว้เนี่ยมันผุใต้เหงือกแล้วมันลงไปอุดไม่ได้มันจะอุดมันก็ไม่รู้จะทำขอบไม่สวยเนียนกิ๊กยังไงถึงมันทำได้คุณก็ทำความสะอาดไม่ได้แต่กว่าจะรู้ถึงตอนนั้นมันผุทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้วครับ หัวใจฟันตรงนี้คนไข้เป็นไงครับก็ปวดปวดหนักมากเลยนะสุดท้ายก็คือต้องผ่าฟันคุดแล้วก็ถอนฟันซี่นี้ออกไปด้วยพอถอนฟันซี่นี้ออกเป็นไงครับฟันคู่ศพไม่มีคู่ศพครับยื่นลงมาเรื่อยๆใช้เวลาเป็น10ปีสุดท้ายก็ถอนทิ้งก็คือผ่า1ถอน2กลายเป็นเสียฟันกรามไป3ซี่นะครับไอ้ข้างนี้ก็พิการไปเลยเคี้ยวไม่ถนัดมาเคี้ยวแต่ไอ้ข้างนึงเป็นไงครับอีกข้างนึงก็ฟันสึกหนักมากเพราะว่าเป็นยังไงครับพี่น้อง มอเตอร์เวย์มี2เลนวิ่งอยู่เลนเดียวอีกเลนนึงก็พังอีกเลนนึงก็ไม่ได้ใช้เลยกลายเป็นผลพลอยได้ที่แบบโอ้โหน่ากลัวมากแล้วก็เป็นอะไรที่หมอฟันเนี่ยรู้ไงคือนิดๆหน่อยๆหมอฟันก็ไม่เอาละผมก็จะผ่าผมว่าไม่ไหวกลัวนะครับเคี้ยวไม่ได้ข้างหนึ่งไม่ work นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จริงๆผมว่าน่ากลัวกว่าการที่เราบวมหรือเจ็บแค่แป๊บเดียวนะคนไข้อาจจะไม่เข้าใจมองแค่สั้นๆว่าวันนี้อาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงแต่ไม่มองว่าเอาอีก10ปีข้างหน้าล่ะตอนนี้อายุ30แล้วอีก20ปีข้างหน้านะเหลืออีกกี่ซี่แล้วมันจะเคี้ยวยังไงคนก็คิดว่าไม่เป็นไรก็ใส่ฟันปลอมไปใส่ฟันปลอมไปผมว่ามันกินข้าวไม่อร่อยนะผมพูดจริงๆนะครับเราจะมาบอกว่าโอ้ฟันมันก็ต้องร่วงไปตามอายุกาลคือมันไม่ใช่นะมันเป็นแค่ส่วนเดียว ฟันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอายุ64คุณเป็นหมอฟันอะฟันยังดีอยู่28ซี่ยังมีครบนะครับเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้เรื่องความกลัวหรือว่าความเจ็บปวดเพียงแค่ชั่วคราวนะมันทำให้อนาคตของเราปากเรามันพังพินาศไปหมดผมว่ามันไม่ work นะครับบางทีเราจะต้องกัดฟันสู้แล้วก็เผชิญหน้าความกลัวยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กลัวหมอฟันเข้าใจจริงๆนะครับมีคลิปให้ดูว่ากลัวหมอฟันต้องทำยังไงนะครับจริงๆเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแนะนำหนังสือด้วยว่าถ้าเรากลัวอะไรมากๆเนี่ยเราต้องทำยังไงเราต้องเผชิญหน้ากับมันนะครับอย่างน้อยวันนี้ก็ต้องฝากความรู้นี้ไว้ให้กับทุกคนสิ่งที่สำคัญก็คือแล้วฟันคุดต้องเก็บไหมนะครับแอบย้อนนิดนึงจริงๆไม่ต้องเก็บแต่ว่าบางเคสที่ฟันกรามซี่ใหญ่ที่สุดโดนถอนไปแล้วมีผลต่อเรื่องของการจัดฟันบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้ฟันคุดนี่แหละที่มันขึ้นได้นะครับดึงเข้ามาปิดช่องว่างอันนี้ก็ต้องปรึกษาหมอจัดฟันวางแผนกันให้ดีอีกทีนะครับว่าง่ายๆว่าคุณหมอเนี่ยที่เขาจะผ่าฟันคุดให้เราเนี่ยเขาก็จะดูรู้เลยว่าเราควรจัดฟันและถ้าเราควรจะจัดฟันเนี่ยเราจะต้องดูว่าเราต้องเก็บฟันซี่นี้ไว้ดีหรือเปล่าถ้าอย่างเป็นผมเนี่ยถ้าไม่แน่ใจยังไม่ถอนก็เก็บไว้ก่อนแต่ดูแน่ๆเลยครับว่าถ้าซี่นี้นะมันโดนถอนไปก็ต้องมาดูอีกว่าอายุคนไข้เนี่ยดึงมาแล้วมันจะมาไหมอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของหมอจัดฟันไม่ได้หมายความว่าต้องผ่าเสมอไปแต่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ฟันคุดก็ไม่ค่อยรอดคนเอเชียเรานะไอ้พวกฝรั่งมันก็ฟันมันขึ้นได้แล้วขาร่างกายมันใหญ่อ้าปากได้กว้างเนาะคนเอเชียเราก็เสียเปรียบคนที่ได้เปรียบก็คือส่วนใหญ่ก็คือไม่มีไปเลยสบายกว่าเยอะผมก็เป็นคนหนึ่งเลยนะที่เคยไปปวดฟันตอนอยู่ม.3 มาอยู่อเมริกาด้วยไปเรียนอเมริกาอายุประมาณ14อ่ะปวดแบบขอพ่อแม่ผ่าที่นู่นเลยนะทั้งที่พ่อแม่ก็เป็นหมอฟันนะครับแล้วก็แบบไม่ไหวอะแต่มันผ่าซี่แล้วแสนมั้ง 3,000 เหรียญนะเขาบอกโอ้โหแบบตอนนั้นก็ไม่รู้ว่า 80,000 หรือแสนเนี่ยมันแพงขนาดไหนนะครับก็ไม่ได้ผ่าไปแล้วก็มาผ่าตอนอายุ25 ก็โอเคยังไงหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟันคุดที่มันปริศนาคาใจถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวจะมาไล่ตอบให้นะอย่างไรก็แล้วแต่ฝากให้ด้วยว่าควรจะพบทันตแพทย์ทุก6 เดือนแล้วก็ปรึกษาทันตแพทย์เลยครับว่าฟันคุดเนี่ยฉันมีไหมเอ็กซเรย์เราหรือยังต้องเอาออกไหมนะครับความรู้ที่ผมให้เนี่ยเป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นนะครับยังไงใครชอบใครไลค์กดไลค์กดใช่กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ